ครูคะต้องจดปะคะ
อยากกินได้
พร้อมแล้วครับ
คือแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้แล้ว จริง
ครูครับครูครับมันไม่ขึ้นหน้าจอผม มันไม่ขึ้นหน้าจอครูอะครับ ไม่ขึ้น
ขึ้นค่ะ
ขึ้นค่ะขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ที่ปัญหาชวนคิดใช่ไหมคะคือเก่ง หนูเห็นค่ะ มีรูปไข่ด้วยใช่ไหมคะ
ได้มีรูปไข่ด้วย
สี่ฟองค่ะ ค่ะ หนูค่ะสี่ฟองค่ะ
สี่ฟอง สี่
สี่ฟอง
ฟอง
ฟอง
ค่ะ ไข่ ค่ะ สี่
สี่ สี่
หกฟอง
อ้าวแปดเหรอ
ไม่รู้แล้ว ครูหลอกกันนี่
กลลวงเหมือนที่หนูดูการ์ตูนเมื่อเช้าเลยค่ะ ครูคะหนูมีคำถามค่ะ หนูมีคำถามค่ะ หนูมีคำถามให้ทายค่ะ มีเทียนอยู่10เล่ม ลมพัด
ลมพัด
ลม
หายไป
พัดทำเทียนไฟดับไป3เล่มค่ะ
ต้นเหลือ เล็ก
แล้วทีนี้ก็ปิดหน้าต่าง
แล้วจะ เหลือ
จะเหลือเทียนทั้งหมดกี่เล่มคะ
ครับ
10ค่ะ
ตอบให้เก่งได้ไหม
ลมพัดไปสามจะเหลือเท่าไหร่ครับ แล้วก็
ตอนแรกมี
10
10 เล่มค่ะ
10 เล่มค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
10ค่ะเพราะต้องขอจุดไว้
เป็นไปไม่ได้ค่ะ มันจะเหลือ3เล่มค่ะ
ครับ
เพราะว่า
สามก็ ค่ะ
ถ้าเราปิดหน้าต่างอะค่ะ เทียนมันก็จะละลายไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเทียนที่ดับแค่3เล่มค่ะ
อ๋อ
ถามครับ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่รู้ หนูเสร็จแล้ว ยังค่ะ
ยังครับ
ยัง
ยังค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
หน้านี้หนูทำเสร็จไปแล้วค่ะ เหลือหน้า81ค่ะ หนูเหลือ ข้อหนึ่ง
ทำ แล้ว ครับ
ไว้ปาก
ก็เธอหมายถึงไอ้โจทย์ปัญหา
ชอบปักไว้หรือเปล่า
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะโอเคขึ้นแล้วค่ะ
ว่ามีเดย์บัดดี้สีคำบัดดี้
นี่เรา นี่ดี เปิด เห็นครับ
เห็นค่ะ
เอาไปคูณครับ
ดัง
หารครับ
เอาไป
บวกค่ะ
ลบครับ ข้อที่สามเอาไปบวก ครับ ข้อที่สามเอาไปบวก บวกครับ
บวกครับ
31,788 ครับ
ครับ ได้
33,400
33,400
33,400
ค่ะ
ปิดไมค์
618
ครูคะใช่หน้า80ป่ะคะ
ตู้เซฟปิดไมค์
ครูคะแค่คำตอบถูกก็ถูกใช่ไหมคะ โอเคค่ะหนูถูกค่ะ
ทราบค่ะ
ทราบค่ะ เฉลี่ยค่ะ
หารครับ
บวกครับ คูณครับ
ครับ
หาร คูณ แล้วก็
ลบ
ไอ ลบค่ะ
110ครับ
42,770ค่ะ
26,000
42,170ค่ะ
โอ้ยส่งครับเดี๋ยวส่ง หน้าจอ
หยุดพิมพ์กันได้ไหมอ่ะ
หยุดเพลง
ข้อสามตอบ26,594ครับ ตอบ26,000ค่ะ26,000
ปิดไมค์
หารครับ หารก่อนครับ
ครูเก่งคะครูเก่งปิดไมค์เพื่อนได้ไหมคะ
เอามาบวกครับ เอามาบวก โอเคครับ
อย่าพิมพ์กันสิ
ค่ะบอกเพื่อนให้
หยุดพิมพ์
พิมพ์ด้วยค่ะมันบังหน้าจอค่ะ
คูณครับ คูณค่ะ
ต้องบวกครับบวกครับ บวกครับต่อไปบวกครับ
26,524ครับ
520ครับ
ครูส่งไฟล์ไปได้ไหมคะ ครูส่งไฟล์ไปได้ไหมคะ เฉลย
คูณครับ
บวก
คูณค่ะ
ครับ
คูณครับ บวก บวกครับ ลบ
บวกครับบวก
ลบครับ
ค่ะ
โบลิ่งไม่ชอบ แต่โบลิ่งไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินของดีกินระยะเม็ดแต่ไม่กินใหญ่ 400,000
137,057ครับ
42,777ค่ะ
13,561ครับ
อ๋อ หนูรู้แล้วค่ะ หนูรู้แล้วค่ะครู หนูรู้แล้ว 103,261ค่ะ
มันต้อง 36,800
ปิดไมค์
471,577ครับ
47ครับ
42,770ครับ ทราบครับ
ทราบค่ะ
ทราบ
ทราบครับ
ทราบครับ
ครูคะเพื่อนแกล้งหมดเลยค่ะไม่ได้ยินเสียงครูเลยอ่ะ
บวกครับหารคูณบวกครับ คูณแล้วก็บวก
311,000
313,347ครับ
อย่างน้อยข้อสองก็ถูกอ่ะ
ใช่กันบ้านไหมคะ
ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ครับผม
วงเล็บครับ
ทำในวงเล็บครับ
ในวงเล็บก่อน
คูณครับ
ไปคูณค่ะแล้วก็เอาไปลบกับ31ค่ะ
คูณครับ
ลบกันค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่ทำเลยค่ะ
ค่ะ
การบ้านหน้าที่เท่าไหร่ครับผมไปเข้าห้องน้ำมาครับ
82
82
เตอร์ กับเอ82เรื่องเดียวใช่ไหมคะ
เอ็น้องเข้าไปด้วยนะ
ค่ะ
บวกครับ
วงเล็บค่ะ
ครับ ก็หารค่ะ
ในวงเล็บก่อน
บวกบวกแล้วก็หารค่ะ
ลบครับ โย่
ผม
เจ็บไอ้สัส
หนูรู้คำตอบข้อหนึ่งแล้วค่ะ 48,300เอ้ย35ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ หนูบอกผิดค่ะ 40,835ค่ะ หนูบอกผิด ฮะ ยังไม่ถูกอีกเหรอ อืม
เป็นการแอปใบด่าง
ลบครับ
ครับ
อยู่ในวงเล็บครับ
ค่ะ ลบ หารครับ
อันครับ
หารค่ะ
ครับ บวกครับบวก
ครับ
ใช่ 10,158หรือเปล่าคะ
บวก
บวกครับ
ก่อนค่ะ
อยู่ในวงเล็บมีวงเล็บครับ
วงเล็บค่ะ
คูณครับ
คูณค่ะ
ลบครับ
ลบครับ
ลบค่ะ
ลบ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
82 83ครับ
83ค่ะ
น่าไป
เล็บก่อนครับ
ต้องทำวงเล็บใหญ่ก่อนค่ะ แล้วก็ทำอันที่มีเครื่องหมายคูณหรือหาร แล้วก็เอาไปลบค่ะ
บวกลบ
โอเคค่ะ
82 83ค่ะ
82 83
82 83ค่ะ
ออกได้เลยใช่ไหมคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
เห็นค่ะ
ไม่นะครับ
ไม่เห็นครับ
โอเค แบบนี้เลย
ปากหมกถูแล้วขึ้นแล้วครับ ค่ะขึ้นแล้วค่ะ ครูครับมันไม่เหมือนกันครับ
จะหมด
10
84ค่ะ
89อยู่ครูแบบอยู่
89ค่ะ
เก่งตามที่ครูเก่งบอกครูเก่งบอก47ค่ะ ค่ะ 84ค่ะ
84
เขียนเลข เราอย่าแย่งคิว
37
84ค่ะ
ค่ะ
83 ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายออกให้หมดจ้ะ โอเค โอเคออก
ไปค่ะ
เหรอครู